ก็ไพ่บอกมา EP ที่ 65 นะคะ ก็ใช้เป็นไพ่พระพิฆเนศเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่า ใกล้มือสุด <laughs> ไม่มีเหตุผลอะไรหรอก ใกล้มือสุดก็เลยใช้เป็นไพ่พระพิฆเนศเหมือนเดิมนะคะ โอเค วันนี้มาดูกันดีกว่าว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับเรา ถ้ากำลังตัดสินใจสิ่งใดอยู่ อย่ามองแต่ความสวยงาม ให้มองด้วยว่าปัญหาและอุปสรรคมันคืออะไรนะคะ โอเค หากท่านใดที่กำลังคิดหรือตัดสินใจเรื่องอะไรอยู่นะคะ อย่าไปมองแต่ความสวยงาม ให้มองด้วยว่ากว่าที่เราจะสำเร็จหรือกว่าที่เราจะไปจุดนั้นน่ะ มันมีปัญหาและอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาว่ากันมาเลย สำหรับใครที่ดูคลิปอยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดอะไรก็ได้ คอมเมนต์ให้หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Facebook เขาก็จะลดการมองเห็นพวกคลิป วิดีโอยาวหรืออะไรต่างๆ แล้วเขาจะไปสนับสนุนคลิปรีว ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเรายังอยากจะทำคลิปยาวอยู่ เพราะมันเป็นการสื่อสารที่ มีความละเอียดมากกว่าเนาะ ก็ถ้าท่านใดดูอยู่ก็ขอความร่วมมือนิดนึงเนาะ ดันให้พี่มาร์ครู้หน่อยว่ามีฉันอยู่ตรงนี้ ชีวิตคนเรานะคะ ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมันเป็นสิ่งที่ใครๆก็ถามหาเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ว่าสิ่งเนี้ยมันจะเกิดขึ้นได้กับทุกคน บางคนชีวิตมีอุปสรรคติดขัดเหลือเกินเนาะ ซึ่ง สิ่งที่มันติดขัดหรือมีอุปสรรคบางทีมันอาจจะเป็นเพราะเราไปแบกความคาดหวังของคนอื่นไว้ในชีวิตหรือเปล่า หลายๆครั้งนะคะ ตัวเราจะต้องยอมรับกันว่าเราไม่สามารถจะแบกหรือจะไปทำ อะไรให้มันถูกใจคนทั้งโลกได้เนาะ สิ่งหลักที่สำคัญที่สุดเราต้องรู้ก่อนว่าการที่เราจะเอาตัวเราให้รอดเนี่ย เอาเฉพาะตัวเราให้มันรอดให้มันมีความมั่นคงมันคืออะไรเนาะ แล้วเมื่อเรามีความมั่นคงเสร็จแล้ว เราค่อยไปดูแลค่อยไปแบ่งปันหรือค่อยไปแบกรับคนอื่นยังไม่สาย นะคะ ในสิ่งที่ไพ่เขากำลังจะสื่อก็คือ อย่าไปแบกอะไร ความหวังอะไรของคนอื่นมากอะวันที่เรามีพร้อมอะเราถึงค่อยแบ่งปันก็ยังไม่สายเนาะ ในสิ่งที่ท่านกำลังคิดหรือกำลังตัดสินใจที่ยังอยู่บนความไม่แน่ใจอยู่ว่า ฉันจะทำมันประสบความสำเร็จไหม ฉันจะไปซ้ายหรือไปขวาดี ฉันควรจะทำยังไงกับสิ่งนี้ ไพ่เนาะกำลังจะบอกว่า ในสิ่งที่เรากำลังคิดหรือกำลังจะตัดสินใจ เราไม่ผิดที่จะคิด แต่ในชีวิตจริงหรือความเป็นจริงก็คือมันมีอุปสรรคอะไรอีกหลายๆอย่างมากมายที่กำลังรอคุณอยู่ ฉะนั้นอย่าไปมองแต่ความสวยงาม อย่าไปมองแต่ว่าเฮ้ยคนอื่นเขาทำได้อะ ทำไมเขาได้ผลลัพธ์เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ ต้องเข้าใจก่อนว่าเนาะ ตอนอะไรเวลาเราเห็นคนอื่น <sniffs> ด้วยตาละ คัดจมูก เวลาเราเห็นคนอื่นสำเร็จอะค่ะ เรามองแค่ความสำเร็จของเขา แต่เราไม่รู้เลยว่ากว่าที่เขาจะมาถึงจุดนี้ มันยังมีอะไรอีกมากมายที่เขาไม่ได้มาเล่าให้เราฟัง ฉะนั้นอย่ามองเพียงความสำเร็จ ให้มองให้ลึกกว่านั้น เนาะ อย่ามองเพียงแค่ว่ามันน่าสนุก มันน่าทำ อย่าคิดแค่นั้น เพราะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดแค่นั้นน่ะ คุณจะต้องล้มเลิกเป้าหมายหรือความคิดเนี้ย ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเปลี่ยนความคิด แล้วก็จะวนลูปไป พอฉันเปลี่ยนความคิดเสร็จแล้ว ฉันก็มองแบบนี้ในเฉพาะมุมดีๆ พอไปทำจริงมันก็ไม่สำเร็จอีก มันก็จะเป็นอย่างนี้วนลูปไปเรื่อยๆ ฉะนั้น การที่ชีวิตเราไม่รีบเร่ง เนาะ การที่เราให้เวลากับตัวเองคือ ใครจะอายุน้อยร้อยล้านหรืออะไรช่างเขา แต่เราโฟกัสเราก่อนว่า ฉันมีปัจจัยเท่านี้ ฉันสามารถลงมือทำได้เท่านี้ ฉันต้องใช้ระยะเวลาในประมาณเท่านี้ อันนี้แหละมันคือตัวฉัน เราต้องคำนึงถึงปัจจัยพวกนี้ว่าความเหมาะสมในชีวิตของเรานั้นคืออะไรนะคะ ส่วนคนที่ไม่ลงมือทำอะไรเลย ก็มีนะ ใครที่มีความรู้สึกว่าคิดแล้วอ่ะก็คิดแล้วที่แรกมันก็มาด้วยใจเต็มร้อย แต่พอคิดไปคิดมาคือมันเหนื่อยไม่ลงมือทำอะไรเลย ถ้าถามว่าคุณไม่ลงมือทำหรือไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลย ถามว่ามันอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้แหละนะ ในตอนนี้มันก็มีความสุขมีอะไรดีแหละ แต่แค่มันจะไม่ไปถึงจุดที่มันแบบคนอื่นเข้าไป มันไม่ไปถึงจุดในสิ่งที่แบบเราพัฒนาก้าวไปแค่นั้นเองนะคะโอเค ก็ถ้าให้สรุปโดยรวมนั่นก็คือไพ่เขากำลังจะบอกว่าสำหรับใครที่มีความคิดหรือกำลังจะเริ่มทำอะไรมีโปรเจกต์อะไรอยู่ในหัว ถ้าจะทำทำได้ แต่อย่ามองเฉพาะความสำเร็จหรืออย่ามองเฉพาะเพียงด้านบวกของมัน ให้มองให้รอบด้านคนที่เขาสำเร็จอะค่ะ กว่าเขาจะไปถึงจุดนั้นได้เขาก็ฝ่าฟันอุปสรรคเยอะเหมือนกัน มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ก็ลองไปคิดดูให้ถี่ถ้วนดูแล้วรู้สึกว่าเว้ยมันเหนื่อยมันท้อหรือมันอะไรจังอยู่เฉยๆก็ได้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยหรือยังไม่อยากพร้อมจะทำอยู่เฉยๆก็ได้ อยู่เฉยๆคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แค่ ในอนาคตคุณก็จะไม่รู้คำตอบว่าถ้าฉันลงมือทำมันจะเป็นอย่างไรแค่นั้นเอง นะโอเค ประมาณนี้วิเร็วนะทำไมชาติพูดเร็วเดี๋ยวนี้ก็ดีเนาะไม่เยินเยอะ pick a card pick a deck หน่อยดีไหม ได้ภาระที่หนักอึ้งในชีวิตนะตอนนี้เนาะ Pick a card ในหัวข้อ เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน Pick a card ในหัวข้อ เอามา ภาระหรือสิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบัน เอางี้แล้วกัน ในสิ่งที่คุณได้รับข้อมูลข่าวสารมา ในสิ่งที่คุณได้รับข้อมูลข่าวสารมาเนาะ สิ่งนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง โอเค ในสิ่งที่คุณรู้มา สิ่งนี้คือเรื่องจริงหรือไม่จริงนะคะ เดี๋ยวทำเป็น Pick a card ดีกว่าเนาะ เป็น Pick a card จำนวน 3 ใบแล้วกัน 3 ใบก็น่าจะรู้เรื่องแล้ว 6 ใบดีกว่าเนาะ Pick a card 6 ใบนะคะ หมายเลข 1 2 3 สิ่งที่เรารับรู้มาเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงเนาะ 4 อันนี้ 4 นะคะ 5 แล้วก็ 6 6 6 6 6 มา 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ท่านใดเลือกหมายเลขอะไรนึกในใจไว้ได้เลย แล้วมาเปิดดูกัน สำหรับท่านที่เลือกหมายเลข1นะคะ สิ่งที่ท่านรับรู้มาสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดเนาะ ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจหรือว่าตื่นเต้นดีใจไปล่วงหน้า เพราะข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมาข่าวยังไม่กรองสักเท่าไหร่ สำหรับท่านที่เลือกหมายเลข2นะคะ ในสิ่งที่ท่านรู้มามีโอกาส ที่จะเกิดขึ้นตามเรื่องราวที่ได้ยินมา 80% นะคะ สายวงในที่ส่งข่าวมาก็มีเค้าโครงความจริงค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงต้องรอดูตามสถานการณ์เนาะ อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ ถัดมาท่านที่เลือกหมายเลข3นะคะ สิ่งที่ท่านรับรู้มา 50-50 เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ เพราะว่าคนเล่ารู้สึกว่าจะแต่งเติมอะไรเข้าไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ คือแบบเล่าหรือสื่อสารหรือว่าส่งต่อข้อมูลด้วยอารมณ์ของด้วยความคิดจินตนาการของตัวเองครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นก็ถ้าถามว่ามีเค้าโครงความจริงไหม มีเค้าโครงความจริงแต่อย่าเพิ่งเชื่อสนิทใจ ถัดมานะคะ ท่านที่เลือกหมายเลข4 ในสิ่งเนี้ยมีเค้าโครงความจริงไหม ในสิ่งที่ได้ยินมาเป็นเรื่องจริงไหม เป็นเรื่องจริงแท้ 100% เป็นเรื่องจริงแท้ 100% รอดูได้เลยว่าสิ่งนี้ไม่บิดเบือนแน่นอนนะคะ ถัดมาท่านที่เลือกหมายเลข5 สิ่งที่ได้ยินมาเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง เป็นเรื่องแบบค่อนข้างแบบไม่อยากจะบอกว่าจริงหรือไม่จริง แต่มันค่อนข้างเหลวไหลอ่ะ มันค่อนข้างแบบใส่จินตนาการความคิดเข้าไปค่อนข้างเยอะเนาะ มันเพ้อฝันน่ะ เอาเป็นว่ามันมีเค้าโครงความจริงอยู่สักประมาณ 20% อีก 80% เป็นจินตนาการแล้วก็การคิดไปเองซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข6เนาะ สิ่งที่ได้ยินมาเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง เขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะ เป็นเรื่องจริง แต่เป็นเรื่องจริงในลักษณะที่เรายังรู้ข้อมูลยังไม่หมด จะไม่เหมือนอันนี้นะ อันนี้คือหมดแล้ว เป๊ะๆ แต่ท่านที่เลือกหมายเลข6มันก็มีเค้าโครงเรื่องจริงแหละ แต่เขายังบอกไม่หมด เขายังมีการสับขาหลอกหน้าหลัง ซึ่งก็เอาเป็นว่าดูตามสถานการณ์แล้วกันว่าจะเชื่อได้หรือไม่ได้นะคะโอเค ก่อนที่จะจบไพ่เนาะ ไพ่พระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรจ๊ะ บัวมีสี่เหล่าค่ะ คนก็เช่นกัน มีคนรู้ คนไม่รู้ คนพยายามจะรู้ และคนที่แบบมุ่งมั่นจะรู้ มีหลายแบบเนาะ คนที่ไม่คิดจะรู้ก็มี มันเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นไม่ว่าบุคคลใดเขาจะเป็นบัวใต้ตม บัวในน้ำ บัวปริมน้ำ หรือบัวที่บานแล้ว มันเรื่องของเขา แต่ทุกวันนี้เราต้องถามตัวเองว่า ณ ปัจจุบันฉันเป็นอะไร ฉันเป็นบัวเหล่าไหนเนาะ การมองเห็นตัวเอง การมองเห็นตัวเองตามสภาวะจริง ตามสภาพจริง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ โอเค เนาะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ฉะนั้น ถ้าคุณจะไม่มองหรือไม่พิจารณาสิ่งใดในตัวเองเลย คุณก็ทำได้นะ แต่แค่คุณก็จะเป็นคนคนเดิมที่ไม่ได้พัฒนาตัวเองขึ้นไป ก็แค่นั้นเอง อย่าจบภายใน 10 นาทีนะคะ สำหรับก็ไพ่บอกมาในเรื่องของการสื่อสารกับจักรวาล แล้วก็ปิกอากาศนะคะ ถัดไปเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของการฟังเสียงขันทิเบตเนาะ ฟังเสียงขันทิเบต สำหรับท่านใดนะคะ ที่ไม่ชอบเสียงขันก็กดหยุดได้เลย แต่สำหรับใครท่านใดที่อยากจะลองฟังก่อนก็อยู่ฟัง จริงๆอยากให้อยู่ฟังนะ อยากให้ทุกท่านร่วมฝึกสมาธิหรือว่าหลับตาแล้วก็ฟังเสียงขันไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าเสียงขันเขาจะเป็นคลื่นความถี่ ซึ่งคลื่นความถี่เนี่ยจะสามารถปรับจูนคลื่นสมองของเราได้ เมื่อสภาวะความคิดของเรามีความมั่นคง สภาวะอารมณ์เรามีความมั่นคง มันจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนาะ ความคิดเราจะมีพลัง ก็อย่างที่ชาติบอกก็คือหลายๆท่านนะ อยากให้ลองสัก 30 วันฟังทำสมาธิกับขันทิเบตอะสัก 30 วันนะ แล้วก็พอเสร็จแล้วอะ คิดอะไรก็ให้สร้างความคิดขึ้นมาว่ามันยกตัวอย่างนะ อย่างชาติวันนี้ฉันจะได้เงินสัก 1,000 บาทก็ได้อะไรเงี้ย สร้างความคิดนั้นขึ้นมา เข้าไปในหัวเรา แล้วก็เหตุการณ์นั้นมันก็จะเกิดขึ้นจริงนะ ในวันนั้นเนาะ ถ้าพลังงานเรามีความคิดมันก็จะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าชาติก็เอาจริงๆ คือถ้าถามว่า หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าทุกวันนี้ชาติประกอบสัมมาอาชีพอะไรอีกเจ้าของเพจนี้มันทำประกอบสัมมาอาชีพอะไรคือจริงๆชาติเป็นราชการเนาะเป็นราชการซึ่งเงินเดือนราชการก็รู้ๆกันอยู่เนาะ ต่ำเตี้ยเรี่ยราดก็ไม่อยากจะพูดไปแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าในเรื่องของการที่ เราอยู่ได้มีเงินใช้มีอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งมันก็มาจาก กิจกรรมอย่างอื่นหรืออย่างอื่นที่เราทำด้วยซึ่งในส่วนของการที่เราจะฝึกในเรื่องของความคิดฝึกจิตฝึกในเรื่องของพลัง การดึงดูดการปรับความคิดจากขันจากอะไรเนี่ยอันนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ในแต่ละวันอ่ะชาติก็มีรายได้เข้ามาที่มันนอกเหนือจากเงินเดือนอันต่ำเตี้ยเรี่ยราดของชาตินะ ชาติก็ได้มันมาจากเพราะ พื้นฐานของความคิดนั่นเองก็เลยอยากให้ลองเพราะว่า จริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์แหละแต่แค่นักวิทยาศาสตร์ณปัจจุบันยังไม่สามารถอธิบายได้แต่วันไหนนะที่สมมุติว่าชาติฝึกใช่ไหมแล้วชาติก็แบบโปรแกรมเข้าไปในหัวว่าวันนี้ฉันจะได้เงินจำนวนเท่านี้อ่ะจำนวน 1,000 บาทอะไรเงี้ย เวลาชาติอัดอะค่ะ อัดคลิปอะมันจะเป็นเวลากลางคืนเราก็พออัดเสร็จใช่ไหมโปรแกรมอะไรเงี้ยใส่หัวเสร็จแล้วก็ไปนอนพอตื่นเช้ามาเราก็เห็นข้อความเด้งแบบคุณมีเงินเข้า 2,000 บาทคุณมีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ได้มาจากปัจจัยอื่นๆนะที่ชาติทำด้วยที่นอกเหนือจาก มันช่วยได้อะไม่รู้จะอธิบายยังไงเอาเป็นว่า ลองดูเนาะ ลองดูพูดมากไปก็หาว่าขายฝันขายยา โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงขันสักประมาณ3นาทีเนาะมาปรับจูนขึ้นสมองไปด้วยกันแล้วก็พอปรับจูนขึ้นสมองเสร็จนะคะอยากให้ทุกท่าน ร่วมกันแผ่เมตตาหรือการส่ง กระแสจิตออกไปให้ทั่วทั้งจักรวาลเลยส่งแสงสีขาวตั้งแสงสีขาวไว้บริเวณหว่างคิ้วแล้วก็ส่งออกไปให้ทั่วจักรวาลแล้วก็พอส่งออกไปเสร็จแล้วท่านก็อยากได้อะไรท่านก็โปรแกรมกับตัวเองว่าวันนี้ฉันจะได้เงินขอให้ฉันได้เงินจำนวนเท่านี้ขอให้อะไรก็ว่าไป ตั้งจิตในสิ่งที่มันสามารถเป็นไปได้ก่อน เนาะอย่างบางคนขอให้ฉันมีเงิน100 ล้านเมื่อลืมตาขึ้นมามันเป็นไปบ่ได้ ให้เริ่มจากในสิ่งที่เป็นไปได้ก่อนเพราะว่า ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือพลังงานจักรวาลค่ะ มันคือเครือข่ายโยงใยเราจะต้องก้าวขึ้นไปในบันไดที่เราสามารถก้าวขึ้นไปได้ก่อนแล้วมันถึงจะสามารถก้าวขึ้นไปได้เรื่อยๆมันไม่มีลิฟต์นะ มันไม่มีลิฟต์ที่แบบฉันอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะฉันจะขึ้นลิฟต์ไปแล้วไปแบบชั้นที่100มันไม่มีค่ะ มันไม่มี ชีวิตจริงมันไม่มีอาจจะมีแต่ว่า อาจจะมีแต่สิ่งนั้นก็คือการหลอกลวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์บาคาร่าอะไรก็ว่าไปเนาะโอเคฝึกสมาธิกันดีกว่า กล้องเตี้ยเดี๋ยวขันไปชน โอเค ขอให้ทุกท่านนะคะ ตั้งจิตไว้ตรงที่หว่างคิ้วเนาะ ให้มีพลังงาน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ส่งกระแสจิตให้พุ่งออกไป ขยายออกไป ขยายออกไปให้ทั่วจักรวาลนี้ ขอให้ทุกสรรพสิ่งสามารถได้รับขึ้น ความคิดกระแสจิตของเราที่เป็นสิ่งดีทั้งหมดทั้งมวลนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเสร็จแล้ว ถ้าใครต้องการจะ ประสงค์ จะได้รับสิ่งใดจากจักรวาลก็ ตั้งจิตไว้ได้เลยเนาะ พูดในสิ่งที่เป็นไปได้แล้ว ทุกอย่างจะปรากฏผลขึ้นเองนะคะ อ่ะโอเค ก็ไพ่บอกมานะคะ ก็ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกัน วันพรุ่งนี้เนาะ เจอกันวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า